สวัสดีครับณัฐเนศครับ เป็นพนักงานบริษัทครับ ออกรถกับแสงมงคล อยุธยาครับ อันนี้ซื้อออนไลน์เป็นของชิ้นแรกที่ซื้อออนไลน์แล้วราคาสูงมาก ไม่ได้เจอหน้าตากันเลย แต่ปลอดภัยชัวร์ครับ รถถึงที่รถสไลด์ส่งถึงบ้าน ไฟแนนซ์มาเซ็นถึงที่ผ่านจริงครับ